สวัสดีครับ พบกับช่อง 3A Channel กันอีกแล้วครับ วันนี้ผมจะมาอ่านหนังสือเรื่องตั้งไข่ล้มต้มไข่กิน กอเอ๋ย กอเอ๋ย กอไก่ ขอไข่ ในละ กอไก่ ขอไข่ ของเรา น่ารักมากมี แม่ไก่ออกไข่ ฟองใหญ่กลมรี ไข่ฟองนี้เราจะทำอะไร เอามาตั้งเล่น หกไข่ เอาอะไร
หกเขมร
หกเขมร กลิ้งใช่ไหม
กลิ้ง
กลิ้งไป จะทำไปใหญ่ หัวเราะ
หัวร่อ
หัวร่อ คันคำ
ขันขำ
ขันขำ ตัดใจ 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 ขีดเขียน
ตั้งใจ
ตั้งใจขีดเขียน เราเรียนอ่าน
เล่าเรียนอ่าน
เล่าเรียนอ่านคำ เด็ก เด็กอย่างจดจำ
เด็กเอยจดจำ
เด็กเอยจดจำ กอไก่กอกา
บ๊ายบายเพื่อนๆ สิคะ บ๊ายบายก่อน พอแล้ว
บ๊ายบาย